จดหมายเหตุกรุงศรี ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีเป็นอาคารแบบเก๋งจีน ที่มีรูปสลักพระวิษณุกรรม ศิลปะขอมสององค์ อายุราว 1,300 ถึง 1,400 ปี ประดิษฐานเป็นเจ้าพ่อศาลหลักเมืองครับ โดยมีพระนามว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เรียกกันทั่วไปว่าพระนารายณ์สี่กร เล่ากันว่าขุดพบในบริเวณพื้นที่เดิมก่อนสร้างศาลหลักเมืองขึ้น และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวสุพรรณครับ เพราะเชื่อว่าท่านมีหน้าที่ช่วยเหลือมนุษย์ และเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเมื่อมาเยือนเมืองสุพรรณก็ควรมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ภายในบริเวณศาลหลักเมืองสุพรรณบุรียังเป็นที่ตั้งของอุทยานมังกรสวรรค์แหล่งรวบรวมเรื่องราวของชาวจีน ซึ่งเราจะพาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย